รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะขอบพระคุณท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่มีโอกาสรับชมในเรื่องราวของรายการส่องธรรมย้อนหลังและสำหรับในแฟนเพจของเรานะคะหลายคนก็ได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกันนี่แหละค่ะเป็นหน้าที่ของเราในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆของแต่ละวัดวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราเริ่มต้นกันเลยนะคะว่ารายการของเรานั้นจะพาท่านผู้ชมไปที่ใด
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดหินงอก ตำบลสี่ร้อย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เป็นวัดที่มีบรรยากาศเงียบสงบร่มรื่น สะอาด สวยงาม เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจและปฏิบัติธรรม ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเคารพนับถือ พากันมากราบไหว้ขอพร อาทิ กราบนมัสการหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปคู่วัดพระพุทธรูปพุทธซ้อน ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆภายในวัดอีกมากมาย ขณะนี้ทางวัดกำลังก่อสร้างอุโบสถสองชั้นหลังใหญ่หลังแรก และพร้อมกันนี้ทางวัดได้กำหนดจัดงานเททองหล่อพระประธาน พระอุดมทรัพย์บำรุงสุข หน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยแปด นิ้ว เพื่อประดิษฐานในอุโบสถขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยม อาตมาภาพ ชื่อพระสมรอมโล วัดหินงอก ตำบลสี่ร้อย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง พื้นฐานของวัดจริงๆมันสร้างมานานแล้วนะ อาตมาก็เป็นคนภาคพื้นเนี่ย หลายสิบปีแล้วล่ะ ทีนี้ พระอาจารย์หลวงพ่อพระครูนี่ท่านก็มาสร้างสรรค์ขึ้น จนกระทั่งว่าได้สร้างโบสถ์ขึ้น ทุกวันที่คนเข้ามากราบไหว้นี่ก็เป็นหลวงปู่ดำที่ตั้งอยู่ หลวงปู่ดำ ที่ญาติโยม หมู่บ้านหรือ โยมมากราบไหว้ทุกวัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ อาจารย์ที่ผ่านๆมาก็ไม่มีใครคิดไม่มีใครอยากสร้างพอดี ท่านมีตำแหน่งมาท่านก็เลยอยากจะได้โบสถ์ ก็เลยเริ่มสร้างมาห้าหกปีแล้ว ทีนี้ก็สร้างมาก็หยุดมั่งสร้างมั่งเพราะขาดปัจจัย ก็มีเมื่อไหร่ก็สร้างขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่า ได้เทพื้น เทเสา อะไรจำพวกนี้แหละ ทีนี้ก็มีเสาแล้วก็ยังเหลือมันเป็นโบสถ์สองชั้นนะลุงนะ โบสถ์สองชั้นทีนี้ก็ยังเหลือพื้นบน ชานบนเนี่ย เสร็จพื้นพื้นตัวโบสถ์น่ะมีแล้วหลังคามีแล้วโซลกาติดแล้ว หลังคาเรียบร้อยไปแล้วก็ยังเหลืออีกหลายอย่างนะยอมต้องใช้ปัจจัยอีกเยอะกว่าจะเสร็จเนี่ย ทำบุญปิดทองหลวงปู่ดำ สังฆทานอะไรพวกนี้แหละฮะ แล้วก็ นอนลง เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้แก่ญาติโยม เป็นสิริมงคล แก่ญาติโยม หลวงพ่อพระที่จะหล่อนี้คือ พระ อุดมสุขบำรุงทรัพย์ ชื่อของท่าน ขอเชิญญาติโยมผู้อยู่ทางไกลทางใกล้ก็ดี ให้มาร่วมบุญเททองหล่อพระประธานด้วยกันงานเททองก็จะเริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ด สามโมงเย็น เริ่มพิธี เจริญพระพุทธมนต์เททอง ขอให้ญาติโยมที่มีจิตมีใจเป็นบุญเป็นกุศล มาร่วมบุญร่วมกุศล หล่อพระในครั้งนี้ ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขมีความเจริญ ตลอดปี หกเจ็ดนี้ด้วยเถิด
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธาน พระอุดมทรัพย์บำรุงสุข หน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยแปด นิ้ว เพื่อประดิษฐานในอุโบสถหลังใหม่ ณ วัดหินงอก ตำบลสี่ร้อย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้านาฬิกา พิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบสี่นาฬิกา พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลสิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที พิธีเททองหล่อพระประธาน อย่าพลาด ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีเททองหล่อพระประธานในอุโบสถ สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูสังฆรักษ์ธันกัญจ จนทูปโม เจ้าอาวาสวัดหินงอกโทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า
และสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านค่ะที่ไม่ได้ชมรายการทุกครั้ง สามารถที่จะรับชมได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้นะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ